เด็กหญิงคนนี้ทั้งน่าสงสารทั้งน่าโกรธ ตีหูโยนตุ๊กตาหมีลงหลังจากที่เธอเทน้ำลง เด็กหญิงสาวได้ก้มหน้าลงตีหูบังเอิญทำตุ๊กตาตัวโปรดของเธอหล่นบนราวตากผ้าหญิงสาวเอื้อมมือออกไปแต่ทำไม่ได้ตีหูจึงปีนขึ้นไปบนราวบันไดสาวน้อยพยายามปีนราวบันไดเพื่อไปหยิบตุ๊กตาเธอนั้นไม่รับรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่เธอเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยก็ล้มได้ แม่ตีหูยังคงหลับอยู่ ไม่รู้ว่าลูกสาวตกอยู่ในอันตรายเธอเดินเข้าห้องไปหาแม่ขอให้คุณแม่ของคุณจะมาลงไปที่บ้านเพื่อหยิบตุ๊กตาแต่แม่ไม่โต้ตอบเลยมอเวลานี้มียาหล่นออกมาจากมือของแม่เธอ เม็ดสีขาวกระจัดกระจายไปทั่วพื้นเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นยาอะไรเธอหยิบขึ้นมาหนึ่งเม็ด ถามแม่ว่ากินได้ไหมสาวน้อยผู้น่าสงสารไม่รู้ว่าแม่ของเธอตายแล้วแค่เมื่อวานแม่เตรียมงานวันเกิดให้กับตีหูด้วย แต่แค่งีบหลับไปไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงเมินฉันเธอหยิบกางเกงขึ้นมา จะชวนแม่แต่งตัว เห็นแม่ไม่ตอบโต้ หญิงสาวโยนกางเกงลงบนโต๊ะตากแห้งทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นในครัว เป็นก๊อกน้ำที่ไม่ได้ปิด เธออยากปิดก๊อกน้ำแต่แขนเธอสั้นเกินไปจึงปิดก๊อกน้ำไม่ได้ เธอไม่รู้ว่ามีทางออกบนพื้น หากเปียกน้ำผลที่ตามมาจะเลวร้ายเธอเข้าห้องนอน เรียกแม่ให้ตื่นตลอดปรากฏว่าอยากเข้าห้องน้ำแต่แม่ยังไม่ตอบ พี่ฮู้ต้องไปเข้าห้องน้ำเอง สุดท้ายชีก็ยังติดมือสาวน้อยยกมือไหว้แม่ และพูดว่าแม่ล้างมือขณะนี้โทรศัพท์ดังขึ้น แต่โทรศัพท์อยู่บนชั้นวางหนังสือเธอเอาเก้าอี้มาแต่เมื่อได้รับโทรศัพท์ แล้วตกลงมาที่พื้นรับสาย เสียงดุของพ่อเธอดังออกมา ปรากฏว่าเคยทะเลาะกับภรรยามาก่อน ดูรอยฟกช้ำบนใบหน้าแม่เธอ เมื่อวานพ่อทุบตีเมียพ่อยังบ่นอยู่ อย่าตื่นเช้ามาจับกระเป๋าทำให้ฉันเกือบสายสำหรับเที่ยวบินของฉันในที่สุดก็นึกถึงภรรยาเมื่อลืมปิดเตารีด เธอบอกพ่อว่า แม่กำลังหลับอยู่ไม่เห็นเมียพูดอะไร พ่อปิหูคิดว่าเมียยังโกรธอยู่พูดจังหวัดจันทบุรีก็ปิดโทรศัพท์เขาไม่รู้ว่าก่อนที่เขาจะจากไปเมียฆ่าตัวตายเพราะกินยานอนหลับ เขาไม่เคยสังเกต ชะตากรรมจะผลักดันตีหูที่น่าสงสารที่ไหนตีหูเปิดเตาแก๊สแล้ววางเค้กลงไป ตีหูรอเค้กชิ้นนี้อย่างใจจดใจจ่อแล้วเค้กก็ไหม้ โถวอตีหูเอาเค้กเข้าไมโครเวฟเหมือนที่แม่เคยทำ สาวสุ่มกดเลขท้องเธอร้องด้วยความหิว สาวน้อยตื่นเต้นแต่พอเปิดไมโครเวฟ เค้กลุกเป็นไฟอีกแล้วเธอจำอาหารในตู้เย็นได้ เตาแก๊สยังเปิดอยู่ เธออยากเปิดตู้เย็นแต่เพราะความอ่อนแอ ตู้เย็นก็แกว่งไปมา ในที่สุดเธอก็เปิดตู้เย็น เอาเค้กคืนก่อนกินเพลินๆจนหมดตีหูหยิบเค้กออกมาสักถุงพาขึ้นไปชั้นบนสาวน้อยมอบเค้กชิ้นหนึ่งกับแยมให้แม่ แต่แม่ยังนอนนิ่ง เธอนึกว่าแม่โกรธ เธอจึงเปิดทีวี เปิดช่องฉายหนังเรื่องโปรดของแม่ หญิงสาวเปิดเสียงอย่างดังหวังให้แม่ตื่น แต่แม่นอนนิ่งอยู่บนเตียง พี่ฮูเริ่มตื่นตระหนก สาวน้อยร้องไห้เรียกแม่ให้ตื่น แต่แม่ก็ยังนอนนิ่ง สาวน้อยเริ่มร้องไห้ ดูรอยช้ำที่หน้าแม่สิ ตีฮูพูดว่าแม่ได้รับบาดเจ็บ แม่ต้องทำแผล สาวน้อยวิ่งไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง บนกระจก คำพูดสุดท้ายของแม่ ที่ผ่านมาฉันขัดขืนการคัดค้านของครอบครัวที่จะแต่งงานกับคุณ แต่สำหรับตอนนี้ไถ่ถอนได้เฉพาะการล่วงละเมิดและการล่วงประเวณีเท่านั้น เดิมทีตั้งใจจะพาปีฮูไปด้วย แต่ไม่กล้าพอ แม้แต่ปีฮูก็รู้ แม่ของเธอมักถูกพ่อทุบตี แม่เธอมักใช้ครีมปกปิด จะได้ไม่เสียหน้าสามี ต่อไปเธอได้ร้องเพลงให้แม่ฟัง เพราะทุกครั้งที่แม่โดนพ่อตี สาวน้อยปลอบแม่ด้วยวิธีนี้ ตอนนั้นเอง เด็กสาวพบว่าเหล็กกำลังสูบบุหรี่ เธอโยนกางเกงลงบนพื้น ควันยังคงเพิ่มขึ้นจากที่นั่น เธออยากรู้เรื่องเหล็ก สาวน้อยพยายามจะสัมผัส สุดท้ายน้ำตาแตกเพราะไฟลวก สาวน้อยปีนขึ้นหาแม่ เหนื่อยกับการร้องไห้แล้วนอนกับแม่ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ตีฮูหยิบไม้บรรทัดออกมาแล้วดึงโทรศัพท์ออกมา ก็ยังเป็นสายจากพ่อ เสียงเขาเบาลงแล้ว อธิบายให้ภรรยาฟัง ทำไมเมื่อคืนคุณไม่กลับบ้านเพื่อฉลองวันเกิดของลูกคุณ แม่ปีฮูสงสัยสามีมีชู้ ยังเป็นชู้กับเพื่อนซี ตีฮูยังบอกพ่อว่าแม่ยังนอนอยู่ พ่อต้องปิดโทรศัพท์ เห็นพ่อปิดโทรศัพท์ พี่ฮูเอาโทรศัพท์ของเล่นมาเล่น แล้ว สายโทรศัพท์ติดอยู่ที่ขาโต๊ะ สายโทรศัพท์ถูกดึงออก เตารีดคว่ำหน้าโต๊ะ ควันเริ่มขึ้น เธอยังไม่รู้ว่าภัยใกล้ตัว สาวน้อยวิ่งลงไปเล่น เมื่อเห็นประตูตู้เย็นเปิด ความอยากรู้ของตีฮูเพิ่มขึ้น C B T R N V O P L N H ปิดประตู เร็วๆนี้ ตู้เย็นเริ่มสั่น เธอพยายามเปิดประตูจากข้างใน ถ้าตู้เย็นปัจจุบันหก ผลที่ตามมานั้นเลวร้าย แม่ยังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียง หลังจากหมดหวังไปสักพัก ในที่สุดเด็กสาวก็เปิดประตู ขวดในตู้เย็นแตก พื้นสกปรก เธอขึ้นไปชั้นบนตามหาแม่ แล้วระฆังเตือนก็ดังขึ้น ทันใดนั้น นับเดียว เครื่องทำน้ำอุ่นระเบิด เธอร้องด้วยความกลัว สาวน้อยวิ่งขึ้นชั้นบน แม่ฆ่าตัวตายเพราะเสพยา พ่อไปทำธุระข้างนอก ลูกสาวสองขวบอยู่บ้านคนเดียว เมื่อนั้น เตารีดปล่อยควันขาว เตาแก๊สยังเปิดอยู่ ก๊อกน้ำยังไม่ปิด พื้นสกปรก ตีฟูยังดูทีวีอยู่ หน้าจอดับกระทันหัน ไฟบ้านหมด มันคือคัดเอาเบ้ง เด็กน้อยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่หลังทีวี ดูปลายสายที่เปิดออก สาวน้อยเปิดไฟ เหมือนที่พ่อเคยทำ ตอนนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ยังโทรศัพท์พ่อ เธอขอพ่อเล่าเรื่อง พ่อถาม แม่ไปไหนแล้วตีหูตอบว่า แม่ยังนอนอยู่ แม่ยังนอนอยู่ สาวน้อยย้ำ แม่ยังนอนอยู่ ทำให้พ่อลังเล พ่อปีหูเริ่มกังวล พี่หูเดินเข้ามาใกล้แม่ สาวน้อยเอาหัวโขกแม่ ตอนนี้มีแมลงวันอยู่รอบๆแม่ของเธอ หญิงสาวจับเม็ดยาบนพื้นได้ เธอหยิบขึ้นมาแล้วถามว่า แม่จ๋าลูกกินได้ไหม แต่แม่ยังไม่ตอบ เธอเอายาเข้าปาก หนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด ง่วงมาก เธอหลับไปเลยกับพื้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่โทรศัพท์ติดอยู่ ตีหูยังลุกไม่ได้ สุดท้ายแม่ลูก คนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง อีกคนนอนอยู่บนพื้น โชคร้ายยิ่งกว่า ไม่มีไฟฟ้า รอพ่อกลับบ้าน แล้วก็มืด เขารีบเข้าไปในบ้าน ฉากเหมือนนรกจับตาฉัน เมียนอนนิ่งอยู่บนเตียง พ่อพูดขอโทษ ตอนนั้นเอง เสียงของตีฮูดังขึ้น พ่อจ๋า พ่อจ๋า ดูนี้สิ สร้างบ้านที่สวยงาม พ่ออยากปลุกแม่ ระหว่างหนังมีผู้หญิงคนเดียวปรากฏตัว แต่มันทำให้คนดูกระโดด จากนี้ไปถึงเวลานั้น ทุกคนสรุปนางเอง ใครชอบช่องผมบ้าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณครับ